เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด และตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงผู้ที่เกิดปีจอ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ การงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพพร้อมเคล็ดลับการเสริมดวงปังๆ เผยราศีไหนจะรวยจากการเสี่ยงโชคหรือราศีไหนต้องระวัง ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดวงการงานสำหรับชาวปีจอ คนดวงดีติดอันดับท็อปคือคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงขาขึ้นของธุรกิจและงานต่างๆ โปรเจกต์ใหม่ๆมีโอกาสที่จะเห็นกำไรและมั่นคง โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าแม่และเด็ก มีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่ตำแหน่งงานที่ใหญ่ขึ้น ส่วนท่านไหนนะคะที่เล่นหุ้นกำลังมือขึ้นเลยค่ะ คนทำธุรกิจจะมีโชคจากการเป็นหุ้นส่วน งานที่ต้องไปพบปะผู้คนนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นำไปสู่คอนเน็กชันใหม่ๆ เพื่อจะต่อยอดธุรกิจค้าขายค่อนข้างจะเฮงและปัง ดังนั้นนะคะ ต้องขยันเพิ่มคูณสองคูณสามเข้าไปได้เลย โอกาสที่งานของคุณจะมั่นคงมีสูงมากๆ ส่วนดวงการเงินนะคะ การเงินค่อนข้างจะดีเลยสำหรับชาวปีจอ คนใกล้ชิดนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเงิน สิ่งที่อยากจะได้อาจจะเป็นรถในช่วงนี้ ถ้าทำเรื่องซื้อก็มีโอกาสที่จะผ่านฉลุย หากจะเสี่ยงโชคให้ใช้เลขที่บ้านหรือเลขฝันไปซื้อ มีโอกาสที่จะได้เงินแบบฟลุกๆนะคะ โชคลาภบังเกิด มีเกณฑ์ที่จะได้เงินทั้งจากการงานและสิ่งที่คาดไม่ถึง ส่วนดวงความรักคนมีคู่ คู่ที่รอเทวดามาเกิดมีลุ้นแน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์อบอุ่นแน่นแฟ้นนะคะ คนโสดมีสิทธิ์เจอคนจริงใจ เผยตัวว่าชอบเรามานานแล้ว อาจจะเจอกันในที่ทำงานหรือเป็นคนที่รู้จักกันมานานก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนดวงสุขภาพช่วงนี้ สิบเต็มสิบไม่หักเลยค่ะ สุขภาพจิตและสุขภาพกายค่อนข้างสดใสนะคะ พร้อมที่จะเดินทางท่องเที่ยว หาเวลาพักผ่อนบ้างสำหรับท่านไหนที่โหมงานหนักนะคะ ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงและการแก้เคล็ด แนะนำนะคะให้ท่านเปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่ ผ้าเช็ดเท้าคู่ใหม่ พรมเช็ดเท้าหรือเปลี่ยนถังขยะนะคะ หรือท่านไหนอยากจะไปทำบุญเกี่ยวกับไหว้พระ แนะนำให้ท่านนะคะ สักการะพระพรหม พระแก้วมรกต ถวายหนังสือสวดมนต์ หรืออาจจะเป็นบริจาคเครื่องเขียนก็ได้ จะช่วยหนุนนำดวงชะตาในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภของท่านได้ดีมากๆ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี สองห้าหกเจ็ด และตลอดไป สำหรับชาวปีจอท่านไหนที่ยังไม่ผ่านพ้นวิกฤตในชีวิตนะคะ ก็ขอให้ท่านพบกับปาฏิหาริย์เจอแสงสว่าง ขอให้มีงานชิ้นใหญ่ๆติดต่อเข้ามา เพื่อจะสร้างเงินสร้างทองนำไปปิดหนี้ปิดสินนะคะ สำหรับท่านไหนที่หวังในโชคลาภก็ขอให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์ตลอดเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ ขอจงรับเอาแต่พลังดีๆ เพื่อจะได้หนุนนำโชคลาภและดวงชะตาของท่าน หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์หนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วหนา ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ